ทุกคนวันนี้จะพามาดู สาเหตุที่ทำให้เครื่อง ซักผ้าของเรานะคะ เวลาเราจะซักผ้าเราเอาน้ำใส่แล้วน้ำมันไหลตลอด มันจะมีปัญหาตรงนี้นะ สายท่อเดรนน้ำนะคะ ข้างในจะมีเหรียญห้าบาทอยู่นะคะทุกคน ทำให้วาล์วตรงปิดน้ำอะไม่สามารถที่จะ พอน้ำเต็มแล้ว ไม่สามารถที่จะปิดน้ำได้นะคะทุกคน เพราะมันติดเหรียญเนาะ เวลา ข้อควรระวังเวลาเราซักผ้าเราจะต้องเอา พวกเหรียญพวกเศษ อะไรที่ไม่จำเป็นออกทั้งหมดนะคะ เพราะมันจะมาทำให้ท่อตรงเนี้ย ไม่สามารถปิดกั้นได้นะคะ เนี่ยทุกคนพอซ่อมเสร็จแล้วน้ำก็ไม่ไหลแล้วค่ะทีนี้ ไม่ต้องไปเสียเงินนะคะ ความรู้เบื้องต้นเนาะ แต่เวลาทำทุกครั้งต้องถอดปลั๊กอะไรให้เรียบร้อยนะคะ